ออกมาน่าใช้อีกแล้ว Haval X Dog GWM บูธระเบิดตุ้มๆ ในงานเชียงไฮ้ออโต้โชว์ล่าสุดก็เปิดตัวรถซีรีส์ใหม่ที่ชื่อว่า Haval X Dog สังเกตว่าถ้า GWM ใช้คำว่า X ขึ้นต้น น่าจะหมายถึงรถขนาด Full Size ในแบบที่คนอเมริกันและคนจีนชื่นชอบ ก็ถือว่าเป็นการสร้างชื่อเครื่องหมายทางการค้าที่จดจำได้ง่าย Haval X Dog เก๋ไก๋ด้วยรถ SUV แนวใหญ่ยักษ์ ดูเผินๆก็คล้ายกับ SUV EV ของฝั่งอเมริกันระดับหนึ่ง ดีไซน์ภายนอกออกแนวโมเดิร์นเรโทรที่แตกต่างจาก Haval Big Dog ที่เจ้า Big Dog นั้นออกแนวโบราณมากกว่า มาพร้อมกับรูปทรงอนุรักษ์นิยม แต่มีการขัดเกลาเส้นสายให้ทันสมัยยิ่งขึ้น เนื่องจากรถคันนี้ยังเป็น concept car อยู่ เราจึงได้เห็นภายในติดตั้งหน้าจอสีหลายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งบนแผงข้างประตูหรือกลางพวงมาลัย แต่ทั้งนี้ไม่ได้บอกว่าจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะในเมื่อฮาร์ดแวร์จอสีสำหรับรถยนต์ สามารถพัฒนาไปได้ไกลให้ทนทานขนาดนั้นได้แล้ว การจะติดตั้งลงในตำแหน่งต่างๆ ของภายในรถคงไม่ใช่เรื่องยากขนาดนั้น เพียงแต่ต้องนึกหลักความเป็นจริงว่ามันจะรบกวนสายตาของผู้ขับขี่และผู้โดยสารหรือเปล่า และยังมีเรื่องของความปลอดภัยอีกด้วย อ่ะ พูดมาก สรุปแล้วก็คือ มันไม่มีspec sheet หรืออะไรบอกเพิ่มเติมเลยนะครับ เหมือนกับว่ารถคันนี้โชว์ข้อมูลอะไรให้ลูกค้าดูไปวันๆเท่านั้นเอง แต่ถ้าถามว่าไม่มีข้อมูลขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่ยังน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ Haval X Dog หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ